ส่งงานในเทอร่าอีกหนึ่งคันนะครับ ก็เป็นเทอร่าปี สองพันยี่สิบ รถคุณป๋องนะครับ คันนี้เมื่อปีก่อนเนี่ยเคยมาเปลี่ยนฝาท้ายไฟฟ้าไปแล้วนะครับ ใส่ด็อกเตอร์ดอ ปีนี้ก็มาเปลี่ยนไปเป็นอัปเกรดนะครับ เป็นจอ Android High Spec ตัวท็อป Ram แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ปีที่แล้วนี่ฝาท้ายไฟฟ้าพังนะครับ ก็มาเปลี่ยนเป็นด็อกเตอร์ดอไปก่อนแล้วนะฮะ เทอร่าส่วนใหญ่ก็เข้ามาหาเรานะครับ ที่ร้าน Aek นะครับทวีวัฒนา สติ๊กเกอร์นะฮะ อ่ะปีนี้ก็เข้ามาอัปเกรดเรื่องส่งของจอ Android นะครับ ตัวปี ยี่สิบ จอเดิมจะเป็น โอ อี เอ็ม แบบนี้นะฮะไม่ใช่ Kenwood นี่ ผมให้ดูก่อนเนี่ยจะเป็นจอ โอ อี เอ็ม แบบนี้นะครับ มีปุ่มคาเมล่ากล้องรอบคัน ซึ่งจะต่างกับตัว สิบแปด สิบเก้า นะที่เป็น Kenwood จอเพดานยังแบบเดียวกันแต่ว่าเชื่อมต่อจอแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวนี้จอหน้าที่เราติดตั้งไปมี เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับ เราก็ต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เราเสียบที่ตัวนี้นะครับ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านหลัง เพื่อเอาภาพจากจอหน้าออกข้างหลังนะครับ ตอนนี้เปิดเป็น เอฟ เอ็ม แบบธรรมดาเสาอากาศนะฮะ โอเคอัพไปก่อน ระบบเดิมเรามีอะไรกล้องรอบคันนะครับ ทีนี้ในกล้องรอบคันของตัวเนี้ย เดิมที ถ้าเป็นปี สิบแปด สิบเก้า นะครับ กดกล้องรอบคันก็ต้องมากดที่ตัวกระจกนะครับ ตัวนี้ อ่าเราจะมีปุ่มเขาจะมีปุ่มแยกให้บนหน้าจอทีนี้พอจอ Android เนี่ยหน้าจอเต็มมันจะมีปุ่มก็ในในส่วนของ Canvas เนี่ยครับก็จะมี ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ ปุ่มกล้อง แต่เข้าไปกล้องก็ทำงานขึ้นมาแบบนี้ครับ อ่ามุมข้างซ้าย นะครับทำงานเลย แต่ทีก็ออกมานะครับ เข้าเกียร์ถอย ระบบกล้องก็ทำงานนะครับอ่ะเส้นวงเลี้ยวยังอยู่นะครับ ข้างหลังอ่ะเดี๋ยวผมให้สลับไปดูกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็เส้นวงเลี้ยวก็มีนะครับ แบบนี้เลย ตามเดิมหมดทุกอย่างเลยนะครับ โอเคออกจากกล้องหน้าก็ก็แตะไป การติดตั้งนะครับ ก็ไม่มีการต่อตรงรุ่นทั้งหมด กลางคืนเปิดไฟหน้านะครับ จอ dimmer ให้ มีแสงไฟด้านข้าง เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจาก Hotspot มือถือหรือ Pocket Wi-Fi หรือใส่ซิมก็ได้นะครับ แอปพลิเคชันติดตั้งให้ดูทีวีออนไลน์ อยากเข้าไปดูดิจิตอลทีวีนะฮะก็เลือกรับชมได้เลยโมโนยี่สิบเก้า
ที่โดดเด่นด้านความสำเร็จในอนาคตของพันธมิตรทางธุรกิจจัดกิจกรรมด้านความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมประจำปีผ่านการรวบรวมขยะพลาสติกมาสร้างประโยชน์พร้อมบริจาคทุนสนับสนุน
ปุ่มกล้องนะครับเราเลือกลากไปตรงไหนก็ได้นะครับ control พวงมาลัยนะครับ ก็ใช้งานได้ตามปกติทั้งหมดเลยเปลี่ยนช่อง back ออกไปครับ กลับไปดูอ่ะดูช่องวัน
หรือว่าที่ภาษาวอลเลย์บอลเรียกว่า
อยากดูอะไรก็กดเปลี่ยนได้เลยครับ แบบนี้นะครับ รวดเร็วทันใจนะครับ เข้าเกียร์ถอย กล้องก็ทำงานทันทีแบบนี้
ให้ผมช่วยนะ
ดูหนังนะครับ เรามีแอปชื่อ YouFlix นะครับ เป็นออนไลน์ เข้ามาปุ๊บกดปุ่มสีแดง ก็จะเป็นรายชื่อหนังนะครับ ก็จะรวมหนังค่ายต่างๆตอนนี้มาใหม่นะครับขุนพันธ์ภาคสาม นี่รับชมได้เลย เข้าเกียร์ถอย เสียงที่เราเล่นอยู่นะครับ จะเบาลงให้
การก่อน
ออกเกียร์ถอยก็จะดังตามปกติ
เอ็งมาบวชซะที่นี่ก่อนเลยนะ
นะเรียบร้อยนะครับ
ตำหนักของเอ็งจะ
ดู YouTube เราถ้าลูกค้าไม่เป็นพรีเมียมนะครับ เราก็ลงตัวเป็นพรีเมียมให้ สามารถเล่นได้เลยนะครับ ค้นหาด้วยคำสั่งเสียง หรือเราจะเล่นตามอ่า account ที่เรา ที่ sync account เรานะครับ ก็กดไล่ดูได้เลยนะฮะ หรือเราอยากจะค้นหาก็กดแว่นขยายกดรูปไมค์พูดนะครับ I can see your voice นี่แค่นี้ครับ เขี่ยขึ้นนะครับ มันก็จะเต็มจอ เขี่ยลงก็ย่อออกมาครับ จอเพดานเล่นพร้อมกับจอหน้านะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูข้างหลัง นี่นะครับ จอเพดานจอหลังเล่นเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย ทีนี้ ในฟังก์ชันของตัวลำไเนี่ยมันมีการแยกสองจอนะครับ คือเราสามารถส่งจอหลังส่ง YouTube ไปข้างหลังได้
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ I Can See Your Voice Thailand นักร้อง
นะฮะเดี๋ยวผม
ซ่อน
เมื่อเราดูเต็มจอครับ เราลากตรงกลางลงมานิดนึงนะครับ มันจะมีตรงนี้ขึ้นมา
ความสนุกสนานยามค่ำคืนผ่อนรอยยิ้มกันแน่นอนนะเอ๊ะตรงนี้ข้างๆผม
ตอนนี้ส่งไปข้างหลังแล้วนะครับ ผมเปิดข้างหน้าเป็น Google Map
คนแก่ๆคนนั้นหายไปไหนแล้ว
มันไปแล้วครับไอคนนั้นนะฮะ
วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกร
ครับ
ก่อนจะ
ไปเซ็นทรัลศาลายา ตอนนี้นะครับถ้ากับว่าข้างหน้าเนี่ยนำทางเป็น Google Map แบบเต็มจอเลยนะครับ
ครับผม ไม่น่าเชื่อนะฮะรายการนี้นะครับเชิญเอก
เสียงที่เล่นนี่คือเป็น YouTube นะครับซึ่ง YouTube อยู่ข้างหลัง
แล้วเหมือนมากดูในออนไลน์โคตรเหมือนเลยครับ
นี่ฮะคุณดูไปครับ
ตั้มตั้มเคยมานั่งนะไม่เคยเลยพี่รู้สึกไงบ้างครับกับรายการรูปแบบใหม่ครับ
YouTube นะครับ ข้างหน้าเป็น Google Map ข้างหลังก็ดูไปครับ
ก็รู้สึกว่าการได้มานั่งเป็นศิลปินได้มานั่ง
แยกกันแบบนี้เลย หรือเราสามารถแบ่งแบบสองจอนะครับ แบบแบ่งครึ่งจอซ้ายขวา อันนี้แบบสองจอหน้าหลังนะครับ
โคตร จริง
เร็วเร็วไม่แพ้คุณเลย
โอ้โหถามปุ๊บตอบปั๊บเลยอะ
นี่
ขอมุกเกี่ยวกับศิลปินในวันนี้
อ่าผมแบ่งสองจอซ้ายขวานะครับ เราก็ย่อลงมา
ปัญหา
แอปที่ถูกแบ่งหน้าจอได้มันจะมีอย่างนี้นะครับ จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ YouTube พอย่อมามันจะเป็นจอเล็กนะครับ เราลากลงไปปิดลงไปก่อน เพื่อให้มันไปอยู่ในหมวดของ Recent App แบบนี้นะครับ แอปที่ถูกแบ่งหน้าจอเนี่ย กดปุ๊บมันจะถูกแบ่งไว้ทางซ้าย นะครับแล้วแผนที่นะครับสำหรับคนขับก็ดึงมาไว้ทางขวาแบบนี้ กดเล่นต่อเนื่องไปครับ
ดูยังไงใครเสียงเพราะใครเสียงเพี้ยนครับพี่ตั้ม
แล้วได้กลับ
คือด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นเดอะสตาร์คนที่เก้าของเมืองไทย พูดเพื่อพูดเพื่อ อยากให้เห็นว่าเรามีประสบการณ์ในเรื่องของการร้องเพลง
อ่า
แล้วถ้าคุณเปิดอย่างเงี้ยทุกคนมีตำแหน่งแล้ว
นี่ครับ
ล่ะ
พี่ครับที่จำเป็นนะ
เออ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยมาดูสายร้อง
จะเป็นยังไง เออโอ้
เอ้า คนที่จะดู
แล้วถ้ากลับอ่า
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามซอยหมู่บ้านสิงห์พัฒนาธานีเข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
เล่นแอปแบบนี้นะครับ คือแบ่งสองจอซ้ายขวาเลย ข้างหลังก็จะเห็นแบบเดียวกันนะครับ แต่เวลาเราเข้าโหมดกล้องนะครับ
บอกเล่า ครับวันนี้บางครั้งความรักอาจเป็นประโยคบอกเล่าแต่วันนี้
ก็จะเป็นกล้องหน้า มันจะเต็มจอให้ เปลี่ยนมุมมอง เข้ากล้องถอยก็เต็มจอนะครับ
ถามความพร้อมอยู่
สัมผัสนอกสัมผัสในคืออะไรวะ
จริง ๆ ดูไม่ยากท่าทาง
จอเพดานก็แบบนี้เลยซ้ายขวา
สายตา
เออ
แรกหรือเปล่า
ก็สนใจติดตั้งอ่ะจะขยายเต็ม
อะไรอย่างเงี้ย
เอาละครับตอนนี้นักสนุกทั้งคนนะครับพร้อมด้วยซุปตาของเราอยู่แล้วครับและซุปตาของเราในวันนี้ครับวงดนตรีป๊อปร็อกที่สุดแห่งยุคครับกรี๊ดดังๆครับให้กับ
จอนะครับขีดกลางนี้กดค้างแล้วก็ลากทิ้งไปครับ อืม
Three Man Down
อยากเล่นอะไรก็ดูได้นะครับ ก็ ลูกค้าอยากติดตั้งจอ Android นะครับ เป็น Car Entertainment เคลื่อนที่นะครับ ก็ติดต่อได้เอกครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ หน้าร้านอยู่ถนนทวีวัฒนาซอยเก้านะครับ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนานะครับ ซอยเก้าหน้าตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับ เข้าซอยตลาดเวิลด์มาร์เก็ตเข้ามานะครับ หรือเข้าทางพุทธมณฑลสายสี่กระทุ่มล้มสิบแปดก็ได้ครับ ขอบคุณนะป๋องครับ สวัสดีครับ